เมียเก่าผัวตีนดุ ร่วมวงยัน โดนซ้อมแท้งลูกสองรอบ ออกโรงพยาบาล แม่ผัวโทรตามทำงานทันที จากกรณีเหตุการณ์สามีทำร้ายร่างกายภรรยา ทั้งยังข่มขู่ว่าเป็นเมียต้องเชื่อฟัง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด รายการโหนกระแสได้พูดคุยในกรณีนี้ โดยมีทั้งภรรยาคนล่าสุดคือคุณนิกและคุณบีมอดีตภรรยา มาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดอีกครั้ง คุณนิกอดีตภรรยาในคลิปเล่าว่า ตั้งแต่คบหาจดทะเบียนสมรส ช่วงแรกที่อยู่กับนายการสามีอยู่กันสามคน ร่วมกับแม่สามีด้วย เวลาไปไหนมาไหนแม่จะตัวติดกันไปด้วยตลอด เวลาจะไปไหนมาไหนกันสองคนผัวเมีย แม่จะไม่พอใจ จะออกอาการ แม้แต่จะไปดูหนังกันสองคนก็ไปไม่ได้ แม่จะต้องไปด้วยตลอด ในขณะที่ทางด้านบีม ภรรยาคนก่อนหน้านี้ก็ช่วยยืนยันว่าเป็นเรื่องจริง เพราะว่าตอนที่ตนคบหากับการก็ต้องอยู่กับแม่ตลอด เหตุผลคือการบอกว่าอยากให้เมียเป็นเพื่อนแม่ไปไหนมาไหน ทำอะไรเป็นเพื่อนกัน แต่เหมือนไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลย ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ